ขอโทษ
อยู่กับผมถึงหกโมงเย็นอะ <laughs> นะครับ ขอคำถามคนละข้อครับ คิด คิดว่าข้อไหนที่ยากที่สุดสำหรับเราอะนะครับ คิดว่าข้อไหนที่ลูกค้าถามเราแล้วเราตอบไม่ได้ ให้ถามผมเลยนะครับ ห้านาทีนะ
ต้องต้องในหนังสืออย่างเดียวใช่ไหมครับไม่เกี่ยว
ถามได้ทุกเรื่อง เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เนี่ย ไม่ต้องในตำรา ผมให้ get idea เฉยๆนอกเรื่องก็ได้ นอกตำราก็ได้ ยิ่งนอกตำรายิ่งดี
เมื่อกี้ที่บอกว่าพอแดดอ่าพอมีเมฆบัง
ครับ
ถ้าเกิดใช้อินเวอร์เตอร์ซีเมนต์อ่ะมันจะสตาร์ทง่ายกว่า
อินเวอร์เตอร์ซีเมนส์ ดีซี
ที่บอกว่า
Input อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์ นะครับ ซึ่งต่ำสุด ยี่ห้อ Novem ดี ซี Input ที่ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ถูกไหมมากกว่า แสดงว่าขั้นต่ำในการใส่แผงโซลาร์เซลล์เข้าไปเนี่ย จะใช้แผงมากกว่า ถึงจะสตาร์ททำงาน
อืม
นะครับ เวลาเมฆบังพระอาทิตย์นะครับ ในช่วงเวลากลางวัน แรงดันยังคง สี่สิบ โวลต์อยู่ แรงดันนะครับ หมายถึง แรงดัน จะหมายถึงตัวอื่นไม่ได้นะ แรงดันหมายถึงแรงดันยังคง สี่สิบ โวลต์อยู่ แต่พลังงานไฟฟ้าตัววัตต์ตัวเนื้อน้ำ นะครับ เนื่องจากเมฆบังพระอาทิตย์รังสีก็ รับน้อยลงนะครับ วัตต์ก็น้อยลง นะครับ แรงดันเท่าเดิม แต่ วัตต์ไม่มี แรงดันเท่าเดิม แต่เนื้อน้ำไม่มี เปรียบเทียบเหมือน การเป่าลม สายยางที่ออกจากแต่ลมอ่ะ ซึ่งการไม่มีเนื้อน้ำไม่มีพลังงาน ไม่สามารถทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆทำงานได้ เพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องการพลังงานไฟฟ้า
ซึ่งซึ่งจังหวัดเนี้ยพี่ก็เลยเอา เอ ซี มาช่วยเลี้ยง
ถูกต้อง ก็คือพลังงานแดดเป็นพลังงานทดแทน ไม่ใช่พลังงานใช้แทน เมื่อมัน กลางคืนมันไม่มี กลางวันเมฆมันบังพระอาทิตย์มันน้อยลง เราก็หาแหล่งพลังงานอื่นมาเติมให้ ถ้าเราต้องการให้ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น ไฟบ้านเข้าเพิ่ม
อืม
เครื่องปั่นไฟเข้าเพิ่ม กังหันน้ำ เข้าเพิ่ม กังหันลมเข้าเพิ่ม แก๊สเข้าเพิ่ม ก็ในเมื่อแดดมันไม่มี เราก็ต้องหาแหล่งพลังงานอื่นเข้ามาเสริม เพื่อให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ
อืม
อ่ะพี่ธเนศ ถามเลยครับ
ปั๊ม submerse อะไอ้หนึ่งแรงเนี่ยมันต้องต้องเกี่ยวความลึกด้วยไหม
ปั๊ม submerse หนึ่งแรงต้องเกี่ยวกับความลึกด้วยไหมนะครับ ปั๊ม submerse หนึ่งแรงม้า ทุก submerse นะครับ จะประกอบด้วยสองส่วน ส่วนแรกก็คือ ตัวมอเตอร์ ส่วนที่สอง ใบพัด ถูกไหมครับ สองส่วน ถ้ามอเตอร์ขนาดหนึ่ง เอช พี ใช้สิบสี่ใบพัด ใบพัดสิบสี่ใบ จะลงลึกได้ประมาณห้าสิบเมตร น้ำออกที่สามคิว สามพัน ลิตรต่อชั่วโมง ถ้าลงลึกนะครับที่สามสิบเมตร ก็จะได้ที่สี่คิวต่อชั่วโมง ถ้าลงลึกมากกว่าห้าสิบเมตร น้ำจะออกไม่พ้นท่อแล้ว เพราะสูงสุดมันได้เท่านั้น อันนี้ยกตัวอย่าง เพราะสเปคปั๊มเนี่ยการผันแปรเนี่ยมันจะมีตารางบอกอยู่ นะครับ ถ้าความลึก เก้าสิบ เมตร เราใช้ สิบสี่ ใบพัด ไม่ได้น้ำใช้แน่ เพราะมันไม่สามารถดันน้ำขึ้นมาได้ เพราะเกินสเปคการใช้งาน ถูกไหมครับ เราจึงใช้ ยี่สิบเอ็ด ใบพัด ในความลึก เก้าสิบ เมตร แล้วน้ำมันจะออกมาที่ สาม คิว ต่อชั่วโมง ในปั๊มแต่ละตัวจะมีตาราง ร้านปั๊มน้ำมีทุกปั๊มนะครับ ว่ามอเตอร์หนึ่งแรงกี่ใบพัด ระดับความลึก ห้าสิบ เมตร น้ำกี่คิว ร้อยเมตร น้ำกี่คิว นะครับ ฉะนั้นความลึกน้ำนะครับ ไม่ได้บ่งบอกว่าขนาดมอเตอร์ใช้เท่าไหร่ ปริมาณน้ำต่างหาก มีมากหรือน้อย ถึงจะออกแบบมอเตอร์และใบพัดได้ บ่อนี้น้ำอยู่ สามพัน ลิตรต่อชั่วโมง นะครับ จะลึกหรือไม่ลึกก็แล้วแต่นะครับ ใช้สามแรงม้าไม่ถึง ห้า นาทีน้ำก็ขาด เพราะสามแรงม้ามันได้ถึง สิบ คิว หนึ่งหมื่น ลิตร ก็น้ำไหลออกมาแค่ สามพัน ลิตร มันไหลไม่ทัน ถูกไหมครับ แต่ถ้าน้ำมี หนึ่งหมื่น ลิตร สามารถไหลขึ้นมาได้ หนึ่งหมื่น ลิตร เราใช้มอเตอร์ หนึ่งแรงม้า ดึงออกมาแค่ สามพัน ลิตร ใช้สามตัวบ่อเดียวกันยังไม่หมดเลย พอนึกภาพออกไหมครับ ฉะนั้นปัจจัยที่ผันแปร นะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ว่าขนาดเท่าไหร่ นะครับ อยู่ที่ปริมาณน้ำว่าต้นทุนน้ำมีเท่าไหร่ ความลึก ของระดับน้ำ ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร ไม่ได้บอกว่าจะต้องใช้มอเตอร์กี่แรง แต่เป็นการบอกว่าใช้ใบพัดกี่ใบพัด ถูกไหมซึ่งตรงนี้เราสามารถปรึกษา คนที่เราซื้อปั๊มน้ำปั๊ม submerse ได้ เขาจะบอกเราเพราะ มันเป็นอาชีพเขาขายปั๊มน้ำไม่ใช่อาชีพเรา ถูกไหมฮะแต่ถ้าเราไม่ซื้อปั๊มเขาเราก็ขายโซลาร์เซลล์ไม่ได้ ก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้เพราะถ้าเราขายโซลาร์เซลล์ได้นั่นแปลว่าเราเขาก็ขายปั๊มน้ำได้ เราเลยเป็นพันธมิตรต่อกัน ถูกไหมฮะ พี่ไพศาล
ครับ
จะถามอะไรผมครับ การหัวไว้ก่อนดีมั้งเนี่ย จะถามอะไรผมครับ
ถ้าวันไหนอากาศครึ้มจะทำไง
อะไรนะครับ
อากาศครึ้มทั้งวัน
อากาศครึ้มทำไงเนาะ อากาศครึ้มทำยังไง
แบบจะใช้ปั๊มใช้อะไรเวลาใช้น้ำ
อ๋อกำลังบอกอากาศครึ้มทำไงจิบเบียร์นะ ถ้าเราจะใช้ปั๊มน้ำแล้วอากาศครึ้มเราจะทำยังไง
ถ้ามันครึ้มทั้งสมมุติครึ้มทั้งวันอ่ะ
สมมุติครึ้มทั้งวันเลย
ครับ
ถ้าเราจะใช้ปั๊มน้ำสมมติครึ้มทั้งวันเลยนะครับ โซลาร์เซลล์เป็นพลังงานทดแทน ไม่ใช่พลังงานใช้แทน ไม่มีมนุษย์คนไหนบังคับให้แสงแดดจ้าสว่างได้ตามใจตัวเองต้องการ ถูกไหมครับถ้าฟ้าครึ้มแล้วเรายังต้องการใช้ปั๊มน้ำอยู่ นะครับถ้าพลังงานแสงแดดไม่สามารถเป็นแหล่งพลังงานให้เราได้เราคงต้องเลือกพลังงานอื่นมา แทนพลังงานแสงแดดเช่น ไฟฟ้าบ้านเครื่องปั่นไฟ นะไม่ต้องฟ้าครึ้มหรอกครับถามว่าฟ้ามืดทำยังไงเลยดีกว่า กลางคืนทำยังไงเลยดีกว่า ถูกไหม เคยใช้น้ำมันก็ใช้น้ำมัน เคยใช้ไฟฟ้าก็ใช้ไฟฟ้า ถูกไหมฮะโซลาร์เซลล์ไม่ได้ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมใครแต่อย่างใด เพียงแต่เขาเป็นทางเลือกว่าถ้าเลือกฉัน ความคุ้มค่า คุณเลือกเอง ว่าฉันสามารถสร้างประโยชน์ให้คุณได้ไหม ถ้าในช่วงกลางวันเนี่ยฉันสามารถทำให้คุณไม่ต้องใช้น้ำมันได้คุณจะเลือกฉันไหม เวลากลางคืนคุณไม่ต้องมาเลือกฉันนะเพราะฉันไม่สามารถทำตัวให้เป็นประโยชน์กับคุณได้เคยใช้ไฟฟ้าก็ใช้อย่างเดิมเถอะเคยใช้น้ำมันก็ใช้อย่างเดิมเถอะ นะครับ พี่ไกรวุฒิ <laughs> ครับ คำถามครับ
ผมขายขายของหน้าร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าครับผมโดนคำถามคำถามนี้บ่อยมากก็คือถ้าขายของแล้ว
ครับ ครับ
มีรับประกันไหมหมายถึงว่าเป็นพวกเอ่อพวกอินเวอร์เตอร์พวกอะไรที่เกี่ยวกับ
ครับ
ลูกค้าเขาจะมาถามของพวกเนี้ยบ่อยมาก
อุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับ ที่เราเห็นอยู่ที่เราคุยกันมีแผงโซลาร์เซลล์ ทุกคนก็จะไม่ถามผมว่ารับประกันแผงโซลาร์เซลล์กี่ปี เพราะผ่านการอบรมแล้วรู้ว่ามันเป็นหิน ถูกไหมอายุใช้งาน ยี่สิบห้า ปี ถ้าบอกว่ารับประกัน ยี่สิบห้า ปี ก็ไม่รู้ว่าคนซื้อหรือคนขาย <laughs> จะไปอยู่ไหนกันแล้ว ฉะนั้นแผงโซลาร์เซลล์ก็เลยหมดห่วงเรื่องคำตอบคำถามในการรับประกัน ถูกไหมฮะ ใครถามว่าเฮ้ยใช้งานกี่ปี ยี่สิบห้า ปี เฮ้ยรับประกันกี่ปีโหพี่มันเป็นหิน เอาหินไปตากแดดรับประกันสักสิบปีได้ไหม พี่จะอยู่ถึงไหม <laughs> อะไรประมาณนี้ เรื่องแผงโซลาร์เซลล์ อุปกรณ์หนึ่งเนาะ คงสบายใจในเรื่องของการรับประกัน แต่ถ้าเขาถามแบบจริงจัง นะครับ บอกว่ารับประกันคุณภาพว่าไฟมันออกเนี่ย อายุใช้งานเนี่ยไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปี ทุกโรงงานการผลิตทุกยี่ห้อเหมือนกัน เป็นมาตรฐานเดียวกัน นะครับ แต่ถ้าจะให้ รับประกันกับอายุการใช้งานต่างกันนะ การรับประกันกับอายุการใช้งานต่างกันนะ ถ้าจะให้รับประกันโรงงานผลิตแผงแต่ละโรงงานก็จะรับประกันต่างกัน ส่วนใหญ่อยู่ที่ สิบถึงสิบสอง ปี การรับประกันรับประกันอะไร เขารับประกันคุณภาพ รับประกันความสามารถในการผลิตกระแสไฟ เขาไม่ได้รับประกันอุบัติเหตุจากบั้งไฟพญานาค ที่ตกมากระทบแผงแล้วแตก ถูกไหมฮะ เหมือนรถยนต์ เขารับประกันรถยนต์เนี่ย รับประกันว่ามันขี่ได้ ในการใช้งานปกติ ถูกไหมฮะ แต่ถ้าแผงโซลาร์เซลล์เรารับประกันสองปี แล้วใช้ไปสักสองเดือน เอาแผงโซลาร์เซลล์ ลงจากหลังคาที่เราติดตั้ง แล้วมันตกแตก อันนี้ไม่อยู่เงื่อนไขรับประกัน ถูกไหมฮะ อันนี้เป็นธรรมชาติเนาะนะครับ เรื่องของแผงโซลาร์เซลล์ สอง เรื่องของปั๊ม ปั๊มน้ำ ปั๊ม submerse ปั๊ม
อย่ามือไปแหย่ไงนิ้วขาดแล้ว
เอ่อ ไม่ว่าทุกปั๊มแหละนะ เป็นสิ่งที่เขาคุ้นเคยและใช้กันอยู่แล้ว
อ๋อ
การรับประกันยี่ห้อมิซู
เออเอาเลย
มิซูรับประกัน ยี่ห้อแฟนกินแฟนกินรับประกัน
ใกล้ๆที่มีหัว
ตัวนี้ถ้าเราซื้อปั๊มน้ำจากปั๊มไหนแล้วมันเสีย เราก็เอากลับไปปั๊มนั้น ถ้ามันยังอยู่ในอายุรับประกัน ถูกไหมครับ แต่ส่วนใหญ่เขารับประกันหนึ่งปี อายุใช้งานที่เราใช้กันก็ ห้าปีสิบปีเนาะ พวกปั๊มน้ำต่างๆ มีตัวเดียวที่เสีย คือ อินเวอร์เตอร์ ตัวเดียวเลยครับ อินเวอร์เตอร์เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไม่ต่างอะไรกับโทรทัศน์ การใช้งานเหมือนโทรทัศน์ครับ เพียงแต่ว่าลูกค้าเองเนี่ยไม่เคยใช้อินเวอร์เตอร์เหมือนใช้โทรทัศน์ เมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ใครจะซื้อโทรทัศน์ก็คิดหนักเหมือนกันเนาะ ถูกไหม พอเวลาผ่านไปเนี่ยเขาซื้อเดี๋ยวนี้ซื้อยี่ห้อไหนเนี่ยซื้อได้หมดเลย เสียมีที่ซ่อม ช่างซ่อมได้ราคาถูก ถูกไหมฮะ เขาสบายใจเพราะเขาใช้จนคุ้นเคย อินเวอร์เตอร์ไม่ต่างอะไรกับโทรทัศน์เลยครับ แต่ลูกค้าไม่คุ้นเคย ห่วงว่าเสียไปซ่อมที่ไหน เหมือนโทรทัศน์ยุคแรกอะราคาแพงนะขาวดำเนี่ยสามสี่หมื่นเนี่ย ถูกไหมฮะ ใจไม่ถึงซื้อไม่ได้นะ อินเวอร์เตอร์เหมือนกันครับยุคนี้ ราคาสามสี่หมื่นเนี่ยครับ เสียซ่อมที่ไหน ยี่ห้อต่อให้เป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ก็คนไม่เคยใช้ ถูกไหมเขาก็จะห่วง เราเองเนี่ยมาอบรมครบสามวันก็ซ่อมไม่เป็น เพราะผมไม่ได้สอนวิชาซ่อม ถูกไหมฮะ แล้วเราไม่จำเป็นต้องซ่อม เพราะมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มันมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ให้ช่างเฉพาะทางเขาซ่อม อินเวอร์เตอร์ทุกยี่ห้อเขาจะรับประกันเป็นมาตรฐานที่หนึ่งปี ภายในหนึ่งปีนะครับ ถ้าเสียไม่ต้องซ่อม ส่งเคลมโรงงาน โรงงานแต่ละโรงงานนะครับ ไม่ต้องให้เครดิตมันมาก ไอโรงงานผลิต ให้เครดิตแหล่งซื้อของเราว่าซื้อจากใคร นึกภาพออกไหมฮะ ระบบโรงงานรับประกันหนึ่งปี เวลาจิ้งจกเข้าไปเอาหางเขี่ยสายไฟช็อตเนี่ย มันไม่รับประกันเรา มันบอกความผิดอยู่ที่เรา ไม่ป้องกันจิ้งจกดีๆ ถูกไหมฮะ โรงงานทุกโรงงานเนี่ยครับ เวลาติดตั้งอินเวอร์เตอร์ไปแล้วฟ้าผ่า ฟ้าผ่าไฟกระชากอินเวอร์เตอร์ระเบิด มาบอกมันไม่ได้รับประกันนะ เรื่องฟ้าผ่า ถูกไหมฮะ แต่ลูกค้าด่าเรา โรงงานทุกโรงงานเนี่ยครับ เวลาฝนสาดใส่ สมมุติเราไม่ได้ทำกล่องแบบนี้ ถูกไหมฮะ ไปติดข้างฝา มีไอละอองน้ำฝนสาดใส่วงจรช็อต โรงงานบอกว่า ก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ คุณเอาโทรทัศน์ไปตากฝน เสีย ผมก็ไม่รับประกันดิ แต่ลูกค้าด่าเรา ฉะนั้นเราคุยกันเนี่ยครับ บอกรับประกันหนึ่งปี ให้ดูที่แหล่งซื้อว่าซื้อจากใคร เขาสามารถสร้างความเชื่อมั่น ให้เราได้ไหม บอกรับประกันหนึ่งปีเนี่ย ถ้ามันเสียจริงๆอ่ะ ลองส่งเคลมสิ กี่วันได้ แล้วเวลาเสียมีของใหม่ <laughs> หรือของสำรองให้เราไหม เพราะลุงน้ำไม่มีน้ำนี่ตายเหมือนกันนะ ถูกไหม อย่างเนี้ย เมื่อกี้เนี้ย เมื่อวานนี้เลย ไปติดตั้งที่อุทัยอินเวอร์เตอร์ที่เห็นนะนะ คือพอต่อปุ๊บไฟเข้า แต่ว่าไฟมันไม่ออก ปั๊มไม่หมุน พอผมเลิกจากนี่ผมไม่ได้กลับบ้านนะครับ ผมไปที่อุทัยครับ พอดีมีอินเวอร์เตอร์อยู่หลังรถที่จะไปส่งที่ชัยภูมิ ผมเอา ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะไฟมันก็มืดแล้ว จะไปเช็คยังไง ถูกไหม เอาเครื่องใหม่ในรถเลยครับ อ่ะพี่ไปเปลี่ยนใช้น้ำก่อน ถอดเครื่องเก่ามาไว้ในรถ เสียหรือเปล่าไม่รู้เลย อะไรยังไม่รู้แต่เราต้องรับผิดชอบก่อน เพราะน้ำคือชีวิตของเขา ถูกไหมฮะ พอเอามาก็ไปถึงบ้านมืด ถูกไหมฮะ ก็ไม่มีเวลาดู เช้าขึ้นมา ก็ไม่มีเวลาดู เพิ่งมาดูตอนเที่ยง พอเอาอินเวอร์เตอร์ เอ๊ะ มันเสียตรงไหนอย่างไร ถ้ามันเสียเราได้ส่งเคลม ส่งซ่อมเปลี่ยนกล่องใหม่ไป พอมาดูปรากฏว่า สายไฟหลุด เนี่ยแหละครับ การตอบปัญหาเรื่องการรับประกันสินค้าเนี่ย มัน มันเป็นเรื่องของความรู้สึก ณ ปัจจุบัน ผมบอกเลยนะ เป็นเรื่องของความรู้สึก ความรู้สึกที่มั่นใจ ผมก็โม้ได้ เอ้ย ยี่ห้อซีเมนส์รับประกัน สาม ปี เวลาเสียจริงๆติดต่อผมไม่ได้ พี่จะบินไปเยอรมันไหม ถูกไหมฮะ เออ งั้นไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อโนเวม ผลิตในประเทศไทย รับประกัน หนึ่ง ปี เวลาเสียจริงๆ ถูกไหมฮะ ลูกค้าเขาจะไปโนเวมไหม พระโขนง พี่คนแรก ถูกไหม คนที่สองคือใคร ไม่ใช่ลูกค้ามาด่าผมนะ พี่ด่าผม ถูกไหม ก็เป็นทอดๆ ฉะนั้นแล้วผมซื้อของจากใคร ผมไม่สนใจโรงงานเลยครับ มึงดูแลกูได้ไหม ถูกไหม เวลาเสียอะไรให้คำปรึกษาหารือได้ไหม อย่างที่ผมโทรศัพท์เปิดโฟนให้ฟังอ่ะ เฮ้ยพี่ทำไง ฝ่ายเทคนิคเขาเป็นคนผลิต ว่ามีอะไรแก้ไขเบื้องต้น ใช้ได้ ถูกไหม เราพอรู้ เราพอไล่สายไฟเป็นนะครับ เบื้องต้น เราอยู่กับมันมาเนี่ย เราพอรู้ โทรทัศน์เสียเป็นยังไง ไฟเข้าไม่เข้า สุดท้ายจริงๆ ถึงเราเป็นช่าง เราก็คงไม่ซ่อมโทรทัศน์เอง ก็ยกให้คนที่เป็นอาชีพเขาซ่อม แต่เขา service ดีขนาดไหนล่ะ ถูกไหมฮะ ผมไม่ได้ตอบเรื่องการรับประกันวนไปวนมา แต่ผมกำลังจะบอกว่าเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ซื้อ เพราะสุดท้าย มัน มันเป็นอะไรที่ใหม่ ไม่คุ้นเคย เหมือน สามสิบ ปีที่แล้วที่โทรทัศน์เครื่องแรกอะ ถูกไหมฮะ โทรทัศน์เครื่องแรกนะครับ ช่างซ่อมก็ไม่ค่อยมีนะสมัยนั้น ถูกไหมฮะ แต่ปัจจุบันเยอะ อินเวอร์เตอร์เหมือนกัน อีก สาม ปี ห้า ปี จะมีร้านซ่อมอินเวอร์เตอร์ เหมือนช่างซ่อมโทรทัศน์เลยครับ ถูกไหม ด้วยเหตุและผล เพราะผม เฉพาะผมขายเดือนละสองสามร้อยกล่องอ่ะ ปีนึงสองสามพันกล่อง คิดว่าอีกสามปีไม่เสียหรอ ถูกไหม อาชีพที่จะมาอีก สองสาม ปีข้างหน้าก็คือช่างซ่อมอินเวอร์เตอร์ ได้ราคา ซ่อมโทรทัศน์ สองร้อย ซ่อมอินเวอร์เตอร์ ห้าพัน เพราะเขาไม่รู้ไง <laughs> ใช่ไหมล่ะ เขาไม่รู้ ช่างซ่อมอินเวอร์เตอร์จะเป็นอาชีพช่างบริการซ่อมนะ ที่มาแน่นอน สองสาม ปีข้างหน้า เพราะอินเวอร์เตอร์ที่ขายไปหลักหมื่นหลักแสนเครื่องเมื่อปีที่แล้วปีนี้มหาศาล มันต้องเสีย ถูกไหม เชื่อว่ามันต้องเสียและมันต้องเสีย ช่างซ่อมคนผลิตก็อยู่ที่หนึ่งแล้วมันขายทั่วประเทศ ก็ต้องเปิดสอนวิชาซ่อมอินเวอร์เตอร์ <laughs> ถูกไหมฮะ เตรียมไปเรียนนะ ถ้าถ้าที่ไหนเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เราเนี่ยนะ สมัครเรียนเลยครับ ช่างซ่อมอินเวอร์เตอร์ปั๊ม ค่าแรงสูงมาก อีก สองสาม ปีข้างหน้า เพราะเสียทั่วประเทศ จริง ไม่ใช่ของไม่ดีนะ เพราะปัจจัยแวดล้อมมันมีเยอะ แมงมั่ง ฝุ่นมั่ง ไอน้ำ จิ้งจก แมงสาบ ถูกไหม การพายุอะไรต่างๆ แดดที่ร้อนเกิน อินเวอร์เตอร์บางทีก็ไม่เสถียร มันไม่มีตัวตัด แดดสูงเกิน อุณหภูมิสูงเกินทำให้อุปกรณ์ข้างในระเบิด เพื่อป้องกันระบบข้างในทั้งหมด ถูกไหม ยอมตัดแขนเพื่อรักษาชีวิต อินเวอร์เตอร์มันมีระบบนี้ของมันอยู่หลายๆยี่ห้อนะครับ ฉะนั้นแล้วเรื่องการรับรับประกันนะครับ ฝากไว้เป็นการอธิบายมากกว่า สุดท้ายลูกค้าซื้อเพราะตัวเรา ไม่ได้ซื้อเพราะยี่ห้ออินเวอร์เตอร์นะครับ อ่านก่อน คุณอุดม <laughs> ถามครับ
ตัวเบเกอร์ครับ
เบเกอร์ครับ
อ่า ต่างกันอย่างครับ ดี ซี กับ เอ ซี
ต่างกันยังไงใช่ไหมครับ ดี ซี หน้าตาแบบนี้ครับ เอ๊ะผมตอบผิดใช่ไหม <laughs> ดี ซี หน้าตาแบบนี้ครับ เอ ซี หน้าตาดำๆครับ อย่างที่เราเห็นเมื่อเช้า ความต่างอยู่ที่สเปคการใช้งานครับ เบเกอร์ เอ ซี สร้างมาเพื่อใช้งานกับไฟฟ้ากระแสสลับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ วัตต์โวลต์แอมป์ในการทนกระแสไฟฟ้าเขาจะบอกอยู่ในเบเกอร์ครับ เบเกอร์ ดี ซี ก็สร้างมาเพื่อใช้งานกับกระแสไฟฟ้าที่มันไปตรงๆ ปึ๊บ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  วัตต์โวลต์แอมป์การทนวัตต์ทนโวลต์ทนแอมป์กระแสสูงสุดเป็นสเปคใช้งานที่อยู่ในเบเกอร์ครับ ถ้าใช้เบเกอร์ เอ ซี ใช้โซลาร์เซลล์และใช้เบเกอร์ เอ ซี แผงแปดแผงอนุกรมกันเท่ากับกี่โวลต์นะครับ สามร้อยเจ็ด โวลต์ และเบเกอร์ เอ ซี มันสร้างมาเพื่อใช้งานกับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไม่นานก็ไพ่ครับ การทนกระแสมันต่าง แค่นั้นเองครับ พี่ตีครับ นั่นผมว่าแล้วหายคนนึง
รับหลังครับ
<laughs> ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว
รับหลัง
พี่ลุงครับ
อาจารย์ครับไอ้หน้าตาเนี่ยเราทำไมต้องหันไปทางทิศตะวัน
ทิศใต้ทิศใต้
ใต้ครับครับแล้วเราหันทิศเหนือไม่ได้เหรอครับ
หันทิศเหนือได้ไหมอ่า ทางไหนทิศใต้ ทางนู้น
ครับ
อ่า ทางนี้ทิศเหนือตะวันออกทางไหนครับ
ครับ
ทางนู้น
ครับ
อ่า เวลาหน้าหนาว พระอาทิตย์ขึ้นตะวันออกถูกไหม แต่ว่ามันจะลงต่ำ เขาเรียกตะวันอ้อมข้าวใช่ไหม หน้าหนาวนะ พระอาทิตย์จะลงต่ำ แล้วมันก็ตกทางตะวันตก เวลาหน้าฝนมันก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนึง ถูกไหมฮะ แล้วมันก็ตกทางตะวันตก เวลาหน้าร้อนมันก็จะสูงมาเกือบตรงหัวเลย แล้วมันก็ไปทางตะวันตก พระอาทิตย์ไม่เคยขึ้นจากตะวันออกแล้วอ้อมหัวผมเข้าไปเลย ถูกไหมถ้าการหันแผงไปทางทิศใต้คือด้านนี้ หน้าหนาวพระอาทิตย์มาก็ถึงแผง หน้าฝนก็ถึงแผง หน้าร้อนก็ถึงแผง แต่ถ้าเราหันมาทางนี้สิ พอหน้าหนาวก็ไม่โดน หน้าร้อนก็ไม่โดน หน้าฝนก็ไม่โดน มันเป็นธรรมชาติ <laughs> เป็นธรรมชาติของวิถีโค้งของพระอาทิตย์ แต่จะมีสักเดือนสองเดือนที่พระอาทิตย์มันกลับทางนะครับ เป็นเพราะฤดูกาลตามธรรมชาติแค่นั้นเองครับ
แล้วจะถามอะไรกันขาดกระเป๋า
ออกตัวก่อนเลยนะ ออกตัวก่อนเลย
จะถามอะไรกันเนี่ย
อะ อะไรเนี่ย เม้งใช่ไหม
เอาละ
ถามเลยครับ
เออ
ถามก็ตอบไม่ได้
จะถามอันนี้
ถามอะไรครับ
จะถามเออจะถามอะไรอย่างนี้
ฐานฐานไม่ได้ฐาน
ถาม
เออฐาน
ใช้ใช้เหล็กได้ไหม
หน้าฐาน
เออ
ครับ
หน้าไอหน้าฐานใช้เหล็กได้ไหมครับ
หน้าฐาน
หน้าแป้นนะครับ
หน้าหน้าแป้น
หน้าเป็นของ
เอาไว้ตัวรับ รับรับไอ้เสาตั้งอะ จะใช้เหล็กเชื่อมแล้วก็เอาแปะนี้ได้ไหม ไม่ต้องใช้ปูนนะครับใช้ตอกลงไป
อ๋อ ตัวแผ่นเพจน่ะเหรอ แล้วแต่พี่ครับ ใช้เสาไม้ก็ได้ครับ ถูกไหม ผมไม่ได้บอกให้พี่ทำตามผมนะครับ ผมบอกแต่เพียงว่าเอาหน้าแผงโซลาร์เซลล์หันไปทางทิศใต้หน่อย เอียงเอียงหน่อย เพื่อรับแสงแดดให้เต็มที่ พี่ไม่ต้องไปขุดหลุมเทตอหม้อก็ได้ พี่เอาขึ้นบนหลังคาสังกะสีก็ได้ครับ ถูกไหม เสาพี่จะเสาเหล็ก เสาหิน เสาปูน เสาทองคำขาว เรื่องของพี่ครับ เนาะ สบายใจเนาะ นะครับ ขอให้ออกแบบได้นะครับ อยู่ที่อุปกรณ์เรา เราไม่จำเป็นต้องทำเหมือนใคร ขอให้มันสามารถตากแดดได้ทั้งวันผลิตไฟได้เยอะๆก็พอ ให้ทนแรงลมแรงฝน แค่นั้นเองครับ ไม่น่าถามเลยกู <laughs> นฤทธิ์ครับ
ถามเลยนะ ว่าน้องน้องถามสองครั้งนี้
ไม่ได้ ไม่ได้ คนละคำถามเนี่ย
ถามอะไรดีนะ
ก็แล้วแต่เลยก็ถาม
นึกไม่ได้เลย
เข้าใจหมดเลยนะ เอาหน้าสักคำถามนะ ถามว่าผมไปนอนไหนก็ได้คืนนี้
ถามอะไรนะ
อะไรดี
สายไฟอะ
สายไฟ
เออ
สายไฟอะไรดีเนาะ
สายไฟที่เนี่ยของเราเนี่ย เออ
ครับถามได้ครับ
ข้ามเลยได้ไหม
ข้ามไปข้าม
อ่าอ่าแซงคิวให้แซงคิวแต่ไม่รอดบ่วงกรรมนะ น้ำใช่ไหมอ่าถามเลยครับ
เออสายไฟนะครับถ้าเกิดว่ายาวเกินไปเนี่ยจะทำให้กระแสไฟฟ้าโหลดนะฮะโหลด drop ลงมาไหม
พี่ไม่บอก
ถ้าสายยาวเกินไป
ทำให้ไอ มีมีผลไหมฮะว่าจะทำให้ drop ลงมาเนี่ย
มีผลอย่างยิ่ง ไฟฟ้ากระแสตรงก็เหมือนไฟฟ้ากระแสสลับ ยิ่งยาวสายไฟยาวแรงก็ยิ่งถอยลงถอยลง ถ้าติดตั้งจากแผงถึงอินเวอร์เตอร์หรืออุปกรณ์ใดๆไม่เกินสามสิบเมตร สามสิบถึงห้าสิบเมตรใช้สายไฟเบอร์สี่มิลอย่างที่เห็น แต่ถ้าเกินห้าสิบเมตรไปถึงหนึ่งร้อยเมตรใช้สายไฟเบอร์หก ถ้าเกินหนึ่งร้อยเมตรใช้สายไฟเบอร์สิบ ถูกไหมครับ ถ้ายาวยิ่งไกลสองกิโลเมตรเบอร์อะไรก็เลือกเอาเลย <laughs> ถูกไหมฮะยิ่งไกลมันยิ่งตกมันยิ่งโหลดต้องเพิ่มขนาดสายไฟขึ้นเท่านั้นเอง นะครับ ถึงตาพี่ละ
ผมขอขออีกข้อหนึ่ง
อ่าขออีกข้อครับมีเบิ้ลมีเบิ้ลครับ
ถ้าเกิดว่าอาจารย์เจอคำถามตรงนี้ว่าอาจารย์ตอบยังไงนะว่าจะมีเงินผ่อนไหม
ผ่อนได้ครับ
ได้ไหมฮะ
จะซื้อจริงไหมครับ
ก็จริงอะ
เท่าไหร่สองแสนใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนั้น
ไปกู้ธกส ธกสปล่อยกู้ คนจะผ่อนได้ต้องมีเครดิต ถ้าพี่กู้ธกสไม่ได้พี่ไม่มีเครดิตยังมีหน้ามาขอผมผ่อน ถูกไหม
เจอ
ผมปล่อยกู้ได้ครับไปเช็คบูโร ถ้าพี่ติดแบ็คลิสต์ยังมีหน้ามาผ่อนอีก
อาชีพ
ถูกไหม
อาชีพเก่าพี่เขาขายสินเชื่อ
ผ่อนได้ อีออน First Choice Easy Buy สารพัดบัตรผ่อนได้ ซื้อโซลาร์เซลล์ไม่ต่างอะไรกับซื้อโน้ตบุ๊กหรอกซื้อโทรทัศน์หรอก ถ้าพี่มีเครดิตผ่อนได้ พี่จะผ่อนเหมือนซิงเกอร์เลยไหม แผงละ เก้าพัน พี่จะผ่อนแผงละ สองหมื่นเจ็ดพัน ไหมผ่อนได้ดาวมา เก้าพัน เดี๋ยวให้ผ่อนเดือนละพัน เฮ้ยผมทำมาเยอะผมผ่อนได้หมดแหละ แต่เราต้องดูสถานการณ์เลยครับ ถูกไหมอันนั้นมันเป็นวิชาขายละต้องยืดหยุ่นตามสถานการณ์แล้วถูกไหมของเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่แล้วมีค่าความเสี่ยงเท่าไหร่ถ้าเราจะผ่อนนิสัยใจคอเป็นยังไง ถูกไหมฮะ อ่าแต่การปฏิเสธเราก็เยอะเราจะไปแบกภาระทำไม ถูกไหมรถกระบะคันเป็นล้านแกยังซื้อได้ผ่อนไหมล่ะผ่อนฉะนั้นแกไปหา leasing finance มาผ่อนค่าซะดีๆ ระบบโซลาร์เซลล์ ถูกไหมฮะ ผ่อนได้ครับ นโยบายนะธกสกู้ซื้อโซลาร์ปั๊มได้ทั่วประเทศทุกสาขา นะครับให้เขาไปผ่อนธกสใครเป็นลูกค้าสหกรณ์การเกษตรสมาชิกก็ไปกู้สหกรณ์การเกษตร ไม่ต้องบอกซื้อโซลาร์เซลล์นะบอกซื้อปั๊มน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ ถูกไหมซื้อปั๊มน้ำไงแต่พลังงานแสงอาทิตย์กูไม่ได้ซื้อปั๊มน้ำที่ใช้น้ำมันนะเว้ยอะไรเงี้ยขอกู้ทีเดียวเออนะยี่สิบห้าปีจะไม่มากู้ซ้ำหรอกในเรื่องนี้ <laughs> อ่านะครับ ตกลงพี่นฤทธิ์จะไม่ถามอะไรผมจริงเหรอ
ไม่ตอบเลย ไม่ถามอะไร
นะครับอ่ะไม่ถามตอนนี้กี่โมง
สี่โมงห้าสิบ
สี่โมงห้าสิบ เบรกก็ไม่ยอมเบรกวันนี้ถือว่าเดินไปเดินมาเบรกก็ทุกคน <laughs> นะครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะมาช่วยกัน ยกโครงเหล็ก ติดโครงเหล็กเพื่อติดตั้งแผง